นายตกลงหน้านะครับปูผ,ผาครับตกลงหน้ายังครับ ไปแบบีครับไปแบบมาไปับบมาครับนั้นตัวตรองโู้ไปแบบมาเลยครับไรับบมายปแบบนี้หน่อยเบ็ดเบ็ดไปแบมาทังนี้ไอหลังผู้ผานี่นะชื่ออะไรครับบทัอ่ตัวงมีอย่างวิจาขับพระเลยครับ พยัชนะส <Trustee> er, ัมปันังสายนงโพชนาอุจตรัมวะลังพุทธสาภูชีมาตาพิเข้าพระนิพพุธเจ้าปตายิ่ ครูจะขับาพากันนะครับไม่หายไปไหนไม่ล็อกแรก สกายาสัตติยาญาปนาญาวิหิงิาามิจิปุรานัจเวทนะปิหังามินวันเจเวทนามนนปัสสัมยาตราจะมีภวิสัจียนาวัจตา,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 าจะพสา,จจาสวิหารรจตอออิอีกกอหนึ่งจะเาข้อใหม่หนึ่งสองสามอีกมัม้ง เสีงดังตล่้าวเข้ากลาจับกามเรียบร้อยน้องข้าทุกคเป็นทวงคำภายในนตาต่มนำตุ่มสตีมไม่พูดคุยกันไม่ชังเสียงดังตะล่อมข้าวเข้ากลาจับคลามเรียบร้อย